นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เต สังโสเตนังโส ตังโสเยทังเยสังคัสสะตะกินาสลากะปตาปฏิทิตา มหาปารังดุ การาโส
แข่งลงดินด้วยป่ะเนี่ย
ตุจนากา
โอ้เขาย่อมมัน
รณะตังหลายอันว่าธรรมเทศนาคาถาอันนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าแห่งเฮายังทรมานอยู่สถิตสำราญในป่าเจตวันอาราม พระก็ปรารภจึงนางกุมารีสองคนพี่น้องอันเป็นลูกเศรษฐี เพื่อเป็นเหตุแล้วพระก็เทศนายังธรรมเทศนาอันเนมีตนว่าเตสังสุตินังสุหุตัง ดังนี้แหละเตสุรำดับนางตั้งสองปีน้องนันจา ทกา ส่วนนางผู้พี่เจอว่า จุระนันตานางพวนสองผู้น้องนานนา เจอว่าโสภัตตราแล ดังบานางตั้ง สองพี่น้อง มาใครเฮอตานแก่สมณพราหมณ์บ่ขาดแต่นมถึงเท่าก็เต้าเป็นบุคลากายกาและนางสุภัตตรา ผู้น้องบอกมาคือตานหันแหลเมื่อนานนางนันตาผู้เป็นผู้พี่จึงเตือนน้องแห่งตนนะ ว่าดูราเจ้าแม่สุภัตตราน้องหักพี่เหยกานังนามา ชื่อว่าเฮอตานี้ก็หากเป็นตีเปิ้งแก่คนต่างหลายและเจ้าจงกระทำบุญฮือตา นนา เป็นดังกูผู้พี่เนเตอเมื่อนานนางสุภัตราผู้น้อง ก็รับเอากำปี้แห่งตนว่าดีๆว่าอ่านแล้วก็ไปนิมนต์เจ้าภิกขุสังฆา ตั้งแปดพระองค์มีมหาเรวตะเถรเป็นประธานนางก็ได้มาตกแต่งดาเข้าสลากภัต มีถึงมวลแปดสำหรับถวายเฮอเป็นตานแก่สังฆาแปดพระองค์เป็นสังฆตา นา การว่ากตำอนุโมทนาทานแล้วนางก็อำลาเจ้าภิกขุสังฆา มาสู่ที่อยู่แห่งเฮือนตนก็มีวันนั้นแลสาปนญาวนายุกังตัตวาอายุปริโยสเนกะลัง ปาริตวานิมานา รติยากานาวิมาเลนิปันติส่วนวานางภัตตราผู้น้อง เต้าใดเหอการเข้าสลากภัตแปดสำรับแก่สังฆา ที่เดียวนางก็อยู่ตามเขตอายุแห่งตนการว่านางจุติตาย ก็ได้เมื่อเกิดในจันฟ้าอันชื่อว่านิมานารติอันทวนหาส่วนว่านางผู้ปี้ได้หือตา นา บ่ขาดสายเต้าว่าได้หือตานแก่สังฆา การว่าจุติตายก็ได้เมื่อเกิดในจันฟ้า ตาวติงสาจันทวนสองอยู่ในวิมานคำสูงว่าได้สิบสองโยจนะก็มีแล ตาโตในกาลนั้นส่วนว่านางภัตตาราเทวทิตาผู้น้อง จึงล่ำเปิงว่าเมื่อยังเป็นคนกูเต้าใดเหอการเข้าสลากภัต แปรสำรับแก่สังฆาติเดียวก็ยังได้มาเกิดในจันฟ้าเรือทวนหาสันนี้ส่วนว่าปีแห่งกู ได้เฮอตานมากกว่ากูได้ร้อนว่าได้เมื่อเกิดจันฟ้าเลิศไปบนนา เปิงนี้จะแลกันว่านางลำเปิงสันนี้แล้วก็คืนเมื่อสู่จันฟ้า ปาเรเมตาวสวัสดีเล่งแลหาแลพอหายังปีแห่งตนนะ ก็บ่หันไหนสักแห่งนางจึงได้ลงไปสู่จันฟ้าอันไปต่ำลำดับ ลงมาก็หันปีแห่งตนในจันฟ้าต้วนสองนางก็จะกลับโดยปีแห่งตนนะ ว่าดูราปี้เป็นเจ้าปี้ก็ยังได้เฮอตานมากกว่าควกาคาดีหลีได้ดังเดือปี้ได้มาเกิดจันฟ้าทวนสองนิจา นางผู้ปี้จึงกล่าวว่าปี้ก็ได้เฮอตานาบ่ขาดก็เพราะว่าอานิสงส์อันนี้นามีพลากว้างขวางมากนัก ก็ได้เฮือตานเข้าสลากเป็นตานแก่เจ้าก็จึงได้มาเกิดจันฟ้าตั้งสอง เทวบุตรตั้งสองก็สรรเสริญยังอาการตั้งเข้าสลากกะพอดว่ามีอานิสงส์ อ่อนมากนอกนั้นนะเจ้ามูลราชทาตั้งหลาย ผู้ได้กระทำบุญอย่างเข้าสลากกะพัดเป็นตานก็มีภาระอานิสงส์ ดังนางทั้งสองอันใดมากระทำแต่เมื่อก่อนก็มีโดยประการต่างเก่ามานี้แหละนา เนติตังกิญาสังวรรณนาวิเศษจะห้องกล่าวเหตุยังภระอานิสงส์ แห่งการเข้าสลากกะพัดอัญญออันแฝก็บังคมสมเร็จเสด็จ